สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานนะคะ ของแบล ในกรณีที่แอปแบล เขารู้จักกับโซเชียลของคุณ รู้จัก บ้านฟ้าของคุณ รู้จัก ต๊อกต๊อกของคุณนะคะ เขา มาส่องคุณหรือเปล่า ส่องแล้วคิดอะไร ส่องแล้วรู้สึกยังไง และอยากจะทำอะไรนะคะ เอาเป็นในกรณีที่เขารู้จักโซเชียลของคุณนะคะ ถ้าไม่รู้จักไม่ต้องคอมเมนต์นะคะ ในกรณีที่แบลรู้จักกับโซเชียลของคุณ แล้วแบลมาส่องโซเชียลของคุณ แบล คิดแล้วก็รู้สึกอย่างไร แบลจะทำอะไรนะคะ Sagittarius ราศีธนูธาตุไฟ Earth ธาตุดิน พฤษภกรรมกร Mercury คนเกิดวันพุธธาตุน้ำ Aries ราศีเมษ ธาตุไฟ Virgo ราศีกันธาตุดิน เนปจูนธาตุดิน พฤษภกรรมกร ราศีมีนธาตุน้ำมาราศี เมษนะคะหรือว่าราศีพิจิกได้นะคะ ตัวเลขวันที่เกิด ที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ มี 6 9 21 26 12 15 1 และ 17 นะคะ ส่วนของแบลเราไม่รู้นะคะ ที่ต่างว่าเราไม่รู้ เรามาดูนะคะว่า ถ้าแบลไม่ได้ส่องคุณเนี่ย แบลคิดแล้วก็รู้สึกยังไงนะ ก่อนหน้าที่ไม่ได้ส่องเนี่ย เขามองว่าคุณเป็นยังไง แบลมองว่าคุณเป็นยังไง ถ้าแบบ ได้ยินชื่อคนรักเก่าของคุณพูดถึงคุณอย่างเงี้ยนะ แบลคิดว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะ จากที่ได้ฟังมา จากที่ได้ยินเรื่องราวของคุณจากคนรักเก่านะคะ แบลรับรู้เรื่องอะไรมาบ้างมาดูกัน 9ถ้วย แบลรับรู้จากคู่รักคนรักของคุณนะคะ ว่าคุณเนี่ยก็เป็นคนที่แบบกินเที่ยวดื่มเก่งนะคะ นะคะ ก็สังสรรค์เก่งสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีภาระตอนนี้เวลานี้ก็น่าที่จะอยู่กับครอบครัว นะ มีภาระก็คือดูแลลูกนั่นแหละนะคะ อยู่ไกลกันนะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือว่าถ้าคุณไม่มีลูกกับคนรักของคุณ คุณก็ทำงานหนักมากนะคะ ดูแลคนในครอบครัวมีภาระหนัก เป็นคนขยันนะคะ ก็บอกว่าคุณเป็นคนขยัน มีความรู้ มีความสามารถ ขยันทำมาหากินรายได้ไม่เยอะหรอก นะคะ ก็หมื่นต้นๆหมื่นเศษๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็พอที่จะเหมือนกับประหยัดกินประหยัดใช้อารมณ์นี้ เขาก็บอกว่าคุณก็สามารถที่จะทำงานดูแลตัวเองได้ ดูแลครอบครัวได้ นะคะ แล้วก็เขาก็บอกกับแบล นะคะว่าคุณเนี่ย ก็เป็นคนเก่งนะ เป็นคนฉลาด นะ เป็นคนที่มีความอดทนนะคะ เป็นคนที่ประหยัดนะ ไม่ค่อยที่จะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะ เป็นคนขยันทำมาหากินแหละ นะคะ ไม่ชอบที่จะอยู่เฉยแหละนะคะ แล้วก็ บอกว่าคุณเนี่ยคิดถึง คนรักของคุณมากนะ คงยังไม่ลืมหรอกอารมณ์เนี้ยนะคะ ประมาณที่แบบว่า คงยังไม่ลืมเขาหรอกนะคะ ตั้งแต่จบกันมาเลิกกันมาเนี่ยก็คือเสียใจมาก นะคะ คือทำใจไม่ได้ นี่คือสิ่งที่แบลรับรู้เรื่องราวของคุณนะคะ จากคนรักของคุณนะว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่แบบกินเที่ยวดื่มนะ แล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ทำงานหนักมีภาระหน้าที่เยอะครอบครัว นะคะ คือถ้าแบบมีลูกเนี่ยก็คือต้องเลี้ยงดูลูกคนเดียวนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเนี่ยคือคนรักของคุณบอก ถ้าแบบเรามีเราก็จะแบ่งไปให้เขาอารมณ์นี้นะคะ แล้วก็ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความขยัน มีความอดทน นะคะ เรียกว่าขยันทำมาหากิน แล้วก็ประหยัดกินประหยัดใช้นั่นแหละ เป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่ประหยัดวางแผนการเงินเป็นอย่างดี ไม่ชอบที่จะสุงสิงกับใครด้วยนะ จริงๆแล้วนะ แม้จะเป็นคนที่แบบกินเที่ยวดื่มอะไรเงี้ย แต่ไม่ค่อยจะสุงสิงกับใคร ไม่ค่อยจะมีเพื่อน นะคะ แล้วก็ชอบไปไหนทำอะไรคือทำธุรกิจการงานเนี่ยคุณก็เก่ง คุณก็ ทำได้นะ ไม่ได้เป็นคนขี้เกียจอะไร นะคะ แล้วก็เป็นคนคิดมากคิดเยอะ เป็นคนเครียด เป็นคนค่อนข้างที่จะเหมือนกับ เรียกว่ายังเสียใจกับความรักความสัมพันธ์นะคะอยู่ แล้วตอนนี้ก็ น่าที่จะ move on แล้วแหละนะคะ หรือว่าอาจจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่คนรักของคุณเล่าเรื่องราว หรือว่าความรู้สึกนะที่ บอกกับแบลนะคะว่าเกี่ยวกับคุณเนี่ยนะว่าคุณเป็นยังไงนะคะ คร่าวๆนะคะ ไม่ได้ละเอียดอะไร เหมือนเข้าข้างตัวเองเลยเนาะนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วแบล นะคะ มีความสงสัยอะไรหรือเปล่านะ สงสัย ในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะว่า คนรักของคุณเนี่ยมาอยู่กับแบลเนี่ยนะ แบลสงสัยอะไรไหม แบลสงสัยเรื่องราวของคุณกับคนรักของคุณไหม แบลก็นะคะ มีความที่แบบ อยากจะรู้นะ รายละเอียดมากกว่านี้ แต่ก็พยายามที่เก็บอาการเก็บความรู้สึกอะนะ ไม่ให้โกรธ ไม่ให้หึง ไม่ให้หวงนะคะ แล้วก็ เหมือน น่าที่จะ รอดูต่อไปนะคะ ว่า ชีวิตของคุณเนี่ย คือตั้งแต่เลิกกับคนรักของคุณไป แล้วคุณจะเป็นยังไง คุณจะอยู่ยังไง คุณจะตามหึงตามหวงไหม หรือว่านะคุณจะทำอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า หรือว่าคุณจะมาทวงคืนหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอยากได้คืนไหม อารมณ์นี้เลย นี่คือสิ่งที่แบ๊วมีความรู้สึกว่า อยากจะรู้จริงๆว่าคุณเนี่ยต้องการคนรักของคุณกลับคืนไปไหมนะคะ หรือว่ามีในเรื่องของพฤติกรรมที่แบบเหมือน อยากจะเอาชนะ แบ๊วหรือเปล่าอะไรเงี้ย คุณอยากเอาชนะเขาหรือเปล่า โดยการแย่งชิงคนรักของคุณกลับคืนไป นี่คือสิ่งที่แบ๊วคิดแล้วก็รู้สึกนะคะ ถามว่าแบ๊วกลัวไหม แบ๊วเรียกว่าไม่กลัวนะคะ มาก็มาสี่อารมณ์นี้นะคะ แบ๊วเรียกว่าเหมือนกับเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองถูกต้อง นะ ตัวเองเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ตัวเองได้ครอบครองคนรักของคุณแล้วอารมณ์นี้นะคะ นี่คือสิ่งที่แบ๊วคิดแล้วก็รู้สึกนะคะ ก็มาสี่มาเอาไปสี่นะคะ ไม่รู้จะฟันหัวคุณหลุดหรือเปล่านะ เรามาดูกัน ว่าในกรณีที่แอบแบ๊ว รู้จักโซเชียลของคุณนะคะ เขามาส่องคุณเนี่ย แบ๊วเนี่ยมาส่องคุณเนี่ย แบ๊วเห็นอะไร ในกรณีที่แอปแบ๊ว รู้จักโซเชียลของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตาม แบ๊วมาส่องคุณไหม มาดูซิ Knight of Cup เป็นผู้ชายมาส่อง ถ้าเป็นพลังงานของผู้ชาย นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายมาส่อง แต่ถ้า แบ๊ว นะคะ น่าจะมีการถามไถ่นะต่อจากคนของคุณอะนะคะ แบ๊วเหมือนไม่รู้เรื่องราวของคุณเลยเหมือนไม่ได้ส่องเองนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน เหมือนเขาถามหรือว่าเขาสืบนะคะ เหมือนผู้ชายจะมาส่อง เอาในกรณีที่ แบ๊วรู้จักโซเชียลของคุณนะคะ ทั้งรู้จักทั้งถามนี่แหละ มา แบ๊ว ส่องเห็นอะไร ถามแล้วก็รับรู้เรื่องราวอะไร ในกรณีที่แบ๊วนะคะ รับรู้เรื่องราวของคุณ ผ่านโซเชียล หรือแม้กระทั่ง ผ่านคนรักของคุณก็ตาม ความรู้สึกของแบ๊วนะคะ จากที่ได้ยินจากคนรักของคุณ เหมือนกับมีความรู้สึกไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ที่มีอยู่ ว่าถ้าหากในกรณีที่คนรักของคุณมาส่อง นะ แทนที่จะเป็นแบ๊วเนี่ย แบ๊วจะมีความรู้สึก ไม่ชอบ นะคะ ไม่ชอบให้คนรักของคุณมาส่อง แต่ถ้าในกรณีที่แบลมาส่องเอง แบลจะมีความที่แบบ แล้วไงอะนะคะ เธอสวยแล้วไง เธอรวยแล้วไง เธอมีชีวิตที่ดีแล้วไง เธอรวยแล้วไงเหรอ ฉันอยู่กับสามี ฉันมีครอบครัวฉันอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้ว แล้วเธอเป็นไงเหรอ อารมณ์เนี้ยนะ อารมณ์ที่แบบว่า แล้วยังไงอะนะคะ เธอจะมาทวงคืนปะล่ะ อะไรเงี้ยนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เหมือนพอได้แบ๊วได้ไปส่องหรือว่าเห็นชีวิตของคุณเนี่ยชีวิตของคุณอาจจะดูดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวย มีผู้คนนับหน้าถือตา มีแต่คนห้อมล้อม แต่แบ๊วมีความรู้สึกว่าแล้วไงหรอ นะคะ เหมือนเธอไม่มีแฟนเลยนะ เหมือนเธอโสดเลยเนาะ เหมือนเธอไม่มีใครยังตอมใจอยู่เหรออะไรเงี้ยนะมันมีความสงสัยเกิดขึ้น นะคะ เมื่อเขาส่องคุณ หรือว่ารับรู้เรื่องราวของคุณนะคะ และแบ๊ว เห็นอะไรอีกรู้สึกอย่างไรอีก ในสิ่งที่แบ๊วเห็นแล้วก็รู้สึก มองว่าตัวของคุณเนี่ยเสียใจจนแบบ คือต้องเข้าวัดเข้าวาต้องทำบุญอะนะคะ คือเสียอกเสียใจกับความสัมพันธ์นี้ นะคะ แล้วก็ยอมไม่ได้ จนเหมือนกับว่าวันเวลามันผ่านไปเนี่ย คุณก็เสียใจจน เรียกว่าคือไม่เปิดใจให้ใคร อาจจะเป็นการที่กลัวความรักก็ได้นะ กลัวความผิดหวัง แล้วก็หันหน้าเข้าวัดปฏิบัติฟังธรรมสวดมนต์ หรือว่าเป็นพลังงานของการที่แบบไป ศึกษาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับ บทธรรมคำสั่งสอนนะคะ พระพุทธศาสนาอะไรเงี้ย คือเป็นการขัดเกลาจิตใจของตัวเอง เพื่อที่จะให้ลืมเรื่องราวในอดีตนะคะ ความสัมพันธ์ เหมือนแบ๊วเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณเสียใจมาก จนตรอมใจจนแบบไม่เปิดใจให้ใคร จนไม่อยากจะมีแฟน นะ จนไปโฟกัส ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงิน จนประสบความสำเร็จ นะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้ แต่ฝ่ายแบ๊วเนี่ยพอได้แต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่กับ สลับกันกับคุณ พอแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่อยู่กับ คนรักของคุณเนี่ยแบ๊วจนลงทันทีเลยนะคะ แต่ต่างจากคุณมากคุณประสบความสำเร็จ มีเรื่องของรายได้เงินทอง ร่ำรวย ชีวิตมีอิสระมีความสุขนะคะ สิ่งที่เขาเห็น และแบ๊วนะคะส่องโซเชียลของคุณ ฟันธงเลยว่าแบ๊วคิดว่าคุณเป็นแม่ม่าย ที่ผิดหวังจากความรัก แล้วไม่ยอมเปิดใจนะคะ เหมือนใช้ชีวิตแบบโสดอะ โสดแล้วมีความสุขมาก โสดแล้วอยู่กับงาน โสดแล้วคือแบบดีอะ เด็กอะนะคะ หน้าเด็กขึ้น นะคะ โปรไฟล์ดีขึ้น สวยรวย นะคะ เป็นการที่แบบว่าคุณแสดงออกให้เห็นเลยชัดเจนว่าคุณโสดนะคะ โปรไฟล์คุณโสด นะ ไม่เห็นมีสามี ไม่เห็นมีคู่รักถ่ายรูปคู่ด้วยเลย อาจจะเหมือนกับว่า รูปโปรของคุณเนี่ยคืออาจจะไม่เหมือนตัวจริงหรือว่าคือเด็กกว่าตัวจริงอะนะคะ แล้วก็มีความเก่ง มีการแสดงออกถึงในเรื่องของ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่แบบเข้าวัดปฏิบัติธรรม เป็นคนขยันทำมาหากินนะคะ เป็นคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโสดสวยและรวยมากอะไรเงี้ย ทำให้แบ๊วเมื่อส่องแล้วรู้สึก อิจฉาเนาะนะคะ รู้งี้ฉันโสดดีกว่า ฉันไม่น่ามีผัวเลยอะไรเงี้ย แบ๊วมีความรู้สึกนะคะ อิจฉาคุณอะส่องแล้วอิจฉาคุณที่เห็นชีวิตของคุณกินดีอยู่ดีมีความสุขนะ อวบอ้วนนะคะ มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย นี่คือความรู้สึกของแบ๊ว นะคะ มา เอาความรู้สึกของแบ๊วอีก ในกรณีที่แบ๊วมีโซเชียลของคุณส่องแล้วแบ๊วเห็นอะไร เห็น ภาพสะท้อนเนาะ ภาพสะท้อนเมื่อครั้งที่แบ๊วเคยโสดใช่ไหม แบ๊วเคยมีเสน่ห์ มีคนมาจีบเยอะ นะคะ สวยเหมือนคุณเลยแหละนะคะ คือมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะนะ ทำงานก็มีแต่คนมาจีบ มีแต่คนมาชอบ แต่ตอนนี้เวลานี้ชีวิตของแบ๊วนะคะ เหมือนแต่งงาน หรือว่าใช้ชีวิตคู่แล้วคิดว่าจะได้สามีดี จะได้สามีรวย แต่กลับเหนื่อยเป็นเท่าตัวเลย เหนื่อยทำมาหากินนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่ามีการที่แบบ เหมือนแบ๊วเนี่ย น่าที่จะเห็นในเรื่องของอาชีพการงานของคุณที่ มีพลังงานของการเป็น The High Priestess นะคะ พ่อมดแม่มด หมอดูนะ หรือว่าผู้หญิงที่มีเสน่ห์ลึกลับอะ ทำแต่งาน โพสต์โซเชียลเนี่ยคือเกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับการหาเงิน การประสบความสำเร็จ ชัยชนะ นะ มีเป้าหมายคือมองไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ร่ำรวยประสบความสำเร็จ เหมือนมีคนมาจีบ มีคนมาชอบ หรือว่ามีเพื่อนๆ มาชื่นชม นะคะ ถึงความรู้ความสามารถ เยอะแยะมากมาย แตกต่างจากแบลมากเลย นะคะ นี่คือพลังงานของคุณที่แบลเห็นนะคะ ดูรวยเสน่ห์ ดูมีคนรู้จักเยอะ นะคะ แล้วก็เรียกว่าร่ำรวยประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน ดูลึกลับนะคะ ทำธุรกิจการงานอะไรไม่รู้ แต่แบลรู้สึกว่าคุณเก่ง และ นี่นะคะ สาวมั่นหนุ่มมั่น สาวทำงาน นะคะ สาวไฮโซหนุ่มไฮโซ จิตใจที่เข้มแข็ง นะ แล้วก็เป็นคนจิตใจดีมีเมตตา แล้วก็ขยันทำมาหากินด้วย แบลก็มีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ แม้กระทั่งถ้าแบบ คนรักของคุณกลับไปง้อขอคืนดีเนี่ย แบลยังคิดเลยรู้สึกว่าคุณเนี่ยน่าที่จะคว่ำเหรียญเลยแหละ คุณไม่เอาความสัมพันธ์เก่าอ่ะ ฉันจะมองไปข้างหน้าอย่างเดียว ฉันไปหาสามีใหม่ ฉันไปหาผัวใหม่ดีกว่า ฉันไปเริ่มต้นใหม่ นี่คือสิ่งที่แบลสัมผัสรับรู้นะคะว่า คุณไม่ได้สนใจ คนรักเก่าของคุณเลย แล้วคุณมองไป ข้างหน้าในอนาคตอย่างเดียวอะแบลสัมผัสอย่างนั้น แบลรับรู้ได้ว่าคุณเนี่ย เหมือนคุณไม่ได้รอคนรักเก่า แต่คุณรอคนที่ใช่กว่า คนที่ดีกว่า คนที่แบบเหมือนกับมีเป้าหมายเดียวกันกับคุณอะไรเงี้ย สิ่งที่แบลสัมผัสนะคะ ก็ทำให้แบลรู้สึกโล่งอกโล่งใจ ขึ้นมาทันทีว่าคุณไม่ได้ คิดอยากจะได้คนรักเก่าสามีเก่ากลับมานะ เพราะว่าคุณขยันทำมาหากินเหลือเกิน คุณดูแลตัวเองได้ คุณมีสามีหรือว่าไม่มีสามีหรือว่ามีคนรักหรือว่าไม่มีคนรักอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะคะ คลิปนี้สลับสับเปลี่ยนกันเอาเนาะ แบลก็มองว่าคุณเนี่ยคงรอเนื้อคู่แหละ และแบลก็มองว่าคุณเป็นคนโชคดีจังเลยอ่ะ คุณถูกหวยเหรอวันนี้ คุณมีโชคลาภใช่ไหม ในขณะที่แบลเนี่ย ไม่มีโชคเนาะ แล้วเย็นนี้จะกินอะไร นะคะ กินโครงไก่ นะแกงใส่หยวกกล้วยไหม <laughs> นะคะ นี่คือสิ่งที่แบลคิดว่าคุณเนี่ย เป็นคนหมดเวรหมดกรรมแล้วเนาะ พ้นเวรพ้นกรรมละ หมดเวรหมดกรรมละ ในขณะที่แบลเนี่ย ไม่มีความรู้ความสามารถ ไม่มีความกล้าพอ หรือว่าคู่รักคนรักของคุณเนี่ย ไม่มีความสามารถพอที่จะดูแล นะคะ ในเรื่องของการเงินไง เงินทองได้มาเนี่ยคือ มีแต่แบลทั้งนั้นเลยที่จะต้องจ่ายนะ ส่วนคนรักของคุณเนี่ยทำงานไปวันๆหนึ่ง <laughs> รอเกษียณอย่างเดียวนะคะ ประมาณเนี้ย รอเงินตกเบิก รอเงินเกษียณ ในขณะที่แบลเครียดกับค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าเทอมลูกอย่างเงี้ย จะเอาที่ไหนมาจ่ายนะ คนรักของคุณก็คือแบบ ไม่สนใจหรอกให้แบลจัดการนะคะ แบลเป็นคนถือ ATM เดี๋ยวแบลก็ไปกดเอง แต่มันมีให้กดไหมก่อน <laughs> นี่คือสิ่งที่แบลคิดแล้วก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยหมดเวรหมดกรรมแล้วแหละ คุณถึงได้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ร่ำรวยประสบความสำเร็จนะ มีเงินมีทองมีกินมีใช้ไม่ขาดมือนะคะ ทำธุรกิจการงานนะ มีชื่อเสียงโด่งดัง นะ อาชีพนะ อะไรก็ได้ แต่รู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันทำให้แบลรู้สึกว่าโสดดีกว่านะคะ และแบลคิดจะทำอะไรต่อไป ส่องสิ นะแบลรู้จากโซเชียลของคุณเนี่ยก็ส่องนะคะ ส่องแล้วก็มองความสุขของคุณ มองเห็นการใช้ชีวิตของคุณอยู่กับครอบครัว นะอยู่กับลูกถ้าคุณมีลูกอะนะคะ แล้วก็มองว่าคุณเนี่ย จะคิดอยากได้คนรักเก่ากลับคืนไปไหม อยากจะดึงคนรักเก่ากลับคืนไปไหมรวยขนาดนั้นน่ะเอาตังมาซื้อคนรักเก่าได้นะ ประมาณนี้เลย นะรวยก็เอาตังมาซื้อสามีเธอกลับคืนไปแล้วกันนะคะประมาณเนี้ย ฉันจะฟ้องให้อารมณ์นี้เห็นไหมเห็นเจ็ดดาบนี้ไหม แบลเห็นว่าคุณมีเงินมีทองร่ำรวยเนี่ยเธอเอาเงินมาให้ฉันสินะฉันจะยื่นข้อเสนอให้เธอ แล้วเธอก็เอาสามีเก่าของเธอกลับคืนไป <laughs> นะคะนี่คือสิ่งที่แบลคิดนะคะ แต่ก็รู้สึกว่า หึงหวงอยู่นะคะคิดแค่นั้นแหละ เหมือนกับจริงๆแล้วก็ไม่กล้าหรอกนะคะรักคนรักของคุณมาก หึงหวงคนรักของคุณมากไม่กล้าที่จะให้คนรักของคุณกลับคืนมาหาคุณหรอกนะคะหึงมากหวงมากกลัวแต่คนรักของคุณจะมาเห็น นะมาเห็นชีวิตของคุณนะที่สุขสบายสวยโปรไฟล์ดีนะคะนี่คือสิ่งที่แบลกลัว และแบลจะทำอะไรในอนาคต The Star แบลจะไปทำสวยเหมือนคุณไง แบลจะถ่ายเปลี่ยนโปรไฟล์ด้วยแอป นะคะแอปใน TikTok นะเพื่อที่จะเปลี่ยนโปรไฟล์ นะคะให้สวยกว่าคุณ ในความรู้สึกของแบลคือกลัวมากๆกลัวว่าคุณจะสวยกว่ากลัวว่าชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จกว่า นะกลัววิบากกรรมนะเห็นไหม The Tower กลัววิบากกรรมจะทำงานเร็วขึ้นนะกลัวทุกคนน่ะคนที่แบบเหมือนกับว่า เคยสนับสนุนแบลอะนะเพื่อนๆที่เคยสนับสนุนแบล ให้แบล ครอบครองคนรักของคุณไปเนี่ยนะคะแล้วจะรู้ความจริงว่าแบลเนี่ยแหละ เป็นคนจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะแย่งชิงคนรักของคุณไป คุณต่างหากล่ะ ที่ถูกแบลแย่งชิงคนรักของคุณไป นะคะ นี่คือสิ่งที่ ทุกคนต้องรู้นะคะมันต้องเป็นวิบากกรรมทุกคนต้องรู้ความจริง ว่าแบลเนี่ยนะคะอยากได้คนรักของคุณมาก แล้วท้ายที่สุดแล้วจะไม่มีใครที่จะแบบเชื่อใจแบล หรือว่าเหมือนกับ เรียกว่าสนใจชีวิตของแบลหรือว่าเข้าข้างแบลอีก แบลจะต้องเหมือนเดินเอาปิ๊บคลุมหัวไปอ่ะนะ <laughs> ประมาณนี้เลยเพราะว่าสามีคนรักของคุณอ่ะที่ถูกแบลแย่งชิงไปทุกคนน่ะรู้ รับรู้ว่าประมาณที่แบบ เขาแต่งงานกันเขาอยู่ด้วยกันนะคะเขาเป็นครอบครัวกันแล้ว แล้วตัวของคุณเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้อาจจะเป็นเหมือนกับว่าญาติๆนะครอบครัวของแบลเนี่ย เหมือนปกปิดความจริงอะนะว่าจริงๆแล้วแบลเนี่ยเป็นคนที่ แย่งชิงคนรักของคุณไปครอบครองนะต้องรับวิบากกรรม นะต้องรับผลของการกระทำ นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องรู้และแบลก็ยังกลัวอยู่นะเดอะมูนเนี่ยกลัวทุกคนจะรู้ความจริงนะคะ มาเดี๋ยวเราดูกันว่า ต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะ แบลจะจัดการอย่างไรกับชีวิตของตัวเอง เมื่อแบลเห็นชีวิตของคุณนะมีความสุข มาก มีความสำเร็จ มากมีแต่ความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานแบลจะทำอย่างไรนะคะ สิ่งที่แบลคิดจะทำ สี่ถ้วย ทำได้ไหม ทำสวยทำเก่งนะทำรวยทำเหมือนคุณได้ไหมไม่ได้ ตอนนี้นะคะเอาตัวให้รอดปัจจุบันก่อนนะคะ มีตังจ่ายค่าเทอมลูกหรือยังไปทำงานค่ะ แบลต้องไปทำงานนะคะ แบลต้องไปทำมาหากินนะคะแล้วก็แบลก็ต้องเหมือนกับอย่าคิดมากอย่าเครียด นะวิบากกรรมอ่ะ คือถึงแม้คุณจะให้อภัยแบลนะ แต่วิบากกรรมเขาก็ยังเดินต่อไปของเขาอยู่ นะเขาก็จดจำได้แหละว่าใครเคยสร้างเวรสร้างกรรมอะไรไว้ คนคนนั้นก็ต้องชดใช้วิบากกรรมนะคะแบลรอคอยปาฏิหาริย์ ว่าสักวันหนึ่งชีวิต รักของแบลและ คนรักของคุณเนี่ยจะเหมือนกับว่ากลับไปร่ำรวยเหมือนเดิมเห็นไหม5ถ้วยเห็นไหม พูดยังไม่ทันขาดคำเลยแบลมีความหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น นะคะจะหมดเวรหมดกรรมจะกลับไปร่ำรวย จะกลับไปทำงานแล้วรวยเหมือนเดิมอ่ะนะคะนี่คือสิ่งที่แบลคิด นะคะอยากรวยเหมือนคุณไงแต่ต้องไปชดใช้เวรกรรมก่อนนะแบล นะคะฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทาง นะเราก็อโหสิกรรมให้แหละเราไม่ได้ไปคิดโกรธนะเครียดแค้นชิงชังอะไรเขาขนาดนั้น ยิ่งเราอโหสิกรรมให้เขาเร็วมากเท่าไหร่เขายิ่งได้รับผลกรรมเร็วเท่านั้นและนะคะ วิบากกรรมมันก็ยังต้องเดินต่อไปของมันนะคะชดใช้เวรกรรมเมื่อบารมีของแบล หรือว่าบุญเก่าของแบลหมดนะคะนี่คือสิ่งที่คนที่เขาทำผิดศีลข้อ3เนี่ยเขาต้องได้รับผลกรรมนะคะ confirm ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ